สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้กับช่อง NaliandToy นะคะ วันนี้นะคะนาลีก็จะพาทุกคนมาที่ DogCountryCafe ที่พุทธมณฑลสาย 2 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาที่คาเฟ่ที่มีน้องหมากันนะคะแล้วก็จะมีหลายพันธุ์มากมายนะคะ ก็ถ้าเป็นหมาตัวเล็กนะคะ ก็จะทั้งหมด 199 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบเป็นสัตว์อย่างอื่นพวกหมูพวกแมวพวกกระต่ายก็จะเป็น 299 บาทค่ะ แล้วเขาก็จะมีทุกราคาแล้วก็จะมีน้ำดื่มเป็นโซดาอะไรพวกนี้ให้เรากินฟรีนะคะ ไม่ก็แถมมาให้เนาะโอเค ใครพร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง NaliandToy แล้วไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ต้องจองโต๊ะนะคะ ใครที่จะมาที่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นโซนหมากลางหมาใหญ่แล้วก็หมาเล็กนะคะ ในราคา 199 แล้วก็หมาแบบหมาใหญ่หมากลางหมาเล็กแล้วก็สัตว์อื่นๆพวกหมูพวกแมวพวกนี้นะคะ ก็จะอยู่ราคา 299 เหมือนที่นาริเคยบอกไปนะคะ ทุกคนก็สามารถจองโต๊ะนะคะ พี่เขาก็จะมีถุงมือให้ใส่เนาะแล้วก็เป็นเสื้อเอี๊ยมแบบนี้นะคะ ก็ อยู่ตามโซนเลยค่ะ
ฟีของฟีวันนี้หลับสบายมากเลย ผมไม่อยากยุ่งกับใครเลยครับหลับวันนี้ ไม่มองอะไรท้ายอะไรฉันกลัว
อ้าวน้องกลัวทุกคนตอนนี้น้องกลัวนาลีนะคะตอนนี้ก็น้องกำลังหลับสบายเพลินอีกตัวนะคะ ก็ยังเบบีอยู่ยังดูกลัวกลัวเราอยู่กลัวเด็กอันนี้นะคะ คือบรรยากาศของทั้งหมดนี่นะคะ ก็เราสามารถถ่ายรูปกับน้องหมาได้ให้อาหารน้องหมาได้มีโซนหมาเล็กโซนหมาใหญ่โซนหมากลางให้เล่นกับน้องหมาได้นะคะ ก็ ทุกคนก็ต้อง ระมัดระวังนะคะ ถ้า แบบน้องหมาอาจจะข่วนเราได้ทุกคนก็ต้องแบบใครเล่นเสร็จแล้วก็ต้องล้างมืออะไรอย่างนี้ น้องหมาก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครอยากเจอน้องหมาเยอะๆแบบนี้แบบหรือไม่ต้องเลี้ยงหมาเลยก็ได้มาเล่นกับน้องหมาที่นี่ก็ได้แบบ อยากมาทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ก็มาได้เลย แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวมันมองกินอาหารกันนะคะตอนนี้ ก็แบบมีหมากินอาหารแบบเวลามันแบบมีอาหารใช่ไหมมันจะเข้ามาเลยนะคะ น้องหมาก็มีหลายพันธุ์มากๆเลยนะคะเพราะนาริก็ชอบชิบะแต่สงสารไม่มีเลย ก็จะมีโกลเด้นนะคะโกลเด้นที่พันธุ์ที่นาริชอบเนาะก็สนุกมากๆค่ะ ต่อไปเราไปดูแบบมันพันธุ์ผาหมาใหญ่ๆบ้างกันเนาะไปวู้ อันนี้ค่ะนาริก็โทษทีนะคะเป็นหมาขนาดกลางนะคะ ตรงโซนนี้ก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ คือแบบหมาขนาดกลางที่นาริไปเจอมันไม่กลางเลยค่ะทุกคนมันใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายของนารินะคะ น้องก็จะมีชื่อของตัวเองนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเล่นกับน้องบางคนได้บางตัวนะคะ อันนี้ตัวที่นาริชอบนะคะ เป็นหมาพันธุ์โกลเด้นเพราะนาริชอบโกลเด้นนั่นเองค่ะหมาตัวนี้ก็ชื่อว่าออร์กานั่นเองค่ะออร์กาเนาะ น่ารักมากๆเลยค่ะ คือตัวใหญ่มากนะคะ ก็ถ้าทุกคนไปนะคะก็สามารถเล่นกับน้องได้ถึงจนปิดเลยนะคะจนร้านปิดอะไรประมาณนี้ แต่ก็ควรกลับก่อนนะริว่านะ ก็ในพันธุ์นี้ในโซนนี้นะคะ ก็จะมีหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลายสีแล้วก็หลายแบบหลายรูปแบบหลายเยอะมากเลยทุกคนก็สามารถไปกันได้นะคะ
โอ้ยฉันจะนอนฉันจะนอน เจ้าพวกมนุษย์นี่มาแย่งเล่นอะไรกันไม่รู้เนี่ยฮะฉันจะนอน
น้องหมาแผลน้องหมาเลยค่ะทุกคนไปดูน้องหมาไป ไป แลบแลบแลบ หิวครับหิว แลบ ตอนนี้นะคะนาริก็จะเริ่มให้อาหารน้องหมานะคะถุงละ100 บาทนะคะ ทุกคนก็เขาก็จะมีสอนวิธีนะว่าวิธีการให้อาหารน้องหมาก็เป็นยังไงน้องหมาที่นาริเคยบอกไปนะคะ อันนี้เราก็จะให้อาหารน้องหมากันนะคะ คือน้องหมานะ เวลามันคือมันเห็นมันไม่ได้เห็นอาหารหรอกแต่มันได้กลิ่นเนาะพอมันได้กลิ่นมันก็จะเริ่มแบบมาทำเงี้ยมาตะกบเรามาเริ่มมาข่วนเรามาเอามือขึ้นมาตรงมือตรงแบบตรงท้องเราอะไรอย่างนี้แต่ทุกคนดูภาพเลยค่ะ ก็แบบก็สนุกนะให้อาหารหมาสนุกคือนาริไม่เคยเจอหมาเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะก็ไม่เคยจะได้รู้หมาแบบหลายๆพันธุ์มากขึ้นเลยนะทุกคนอยากแบบมาเล่นกับหมาอยากรู้หมาอยากให้อาหารหมาแบบเยอะๆอยากเล่นกับหมาเยอะๆเนาะก็สามารถมาที่นี่เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเขาก็ไม่ได้มีแค่หมาอย่างเดียวเนาะก็จะมีทั้งแมวทั้งห่านทั้งกระต่ายทั้งหมูพวกนี้เลย ทั้งแพะพวกนี้ ทุกคนก็สามารถกับเล่นได้นะคะกันเล่นด้วยกันได้นะคะเล่นกับพวกนี้ได้ แต่ว่าก็จะมีราคาของแต่ตามแต่ละอย่างนะคะว่าถ้าเล่นอย่างนี้จะได้ต้องทำราคากี่บาทอะไรอย่างนี้ต้องใช้ราคากี่บาทนี่คือน้องก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนคือแบบหมาน่ารักมากเลยค่ะ
You enjoy เนอะหนาว friendly enjoy มากๆเลยป๊าป๊าก็ชอบ
ใช่ ตัวที่มันมาหานาริบ่อยสุดคือพวกเชาเชาแหละ เชาเชาตัวเชาเชาแล้วก็หมาเล็กหมาเล็ก เชาเชาแบบขนปุยมากนี่ไงทุกคนเชาเชาขนปุยมากแบบบางตัวนะคะ4 เดือนยังตัวใหญ่เลยนะยังตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าที่นาริคิดไว้เนาะนี่มีบางตัวเหมือนแมวเลย แต่ก็ไม่ใช่แมว คือนาริเล่นกับแมวไม่ได้เพราะแพ้ขนแมวแต่ไม่รู้แพ้ขนหมาได้ไหมแต่ก็ไม่แพ้ขนหมาแต่แพ้ขนแมวงงมาก ก็ที่นี่นะคะก็สนุกมากๆนะคะ ทุกคนได้เล่นกับหมาแพะแมวกระต่ายหมูพวกนี้เลยนะคะ ใครอยากมานะคะก็มาที่ DogCountryCafe นะคะ ที่พุทธมณฑลสาย2นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะนารีก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง NaliandToy แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย วู้ หลังจากที่พวกเราเล่นเสร็จแล้วนะคะ เล่นกับน้องหมาเสร็จแล้วเนาะก็เรานาริก็จะมาพูดว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะก็เรา ทุกคนจะให้อาหารหมานะคะถุงละ100 บาทนะคะ แล้วก็วิธีการให้นะคะพี่เขาจะมีบอกเนาะอันนี้ก็นะริจะพูดคร่าวๆเนาะก็เอาอาหารมาใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมกำไว้ก่อนห้ามให้น้องหมาเห็นเนาะค่อยแบมือให้มันกิน ถ้ามันหมดแล้วแล้วมันยังมาหาเราอยู่เราก็ทำงี้ไม่มีแล้วบอแบบอแบเนาะโอเค ก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลยค่ะนะริได้เห็นหมาหลายๆพันธุ์มากขึ้นแบบบางพันธุ์ที่เราไม่รู้จักเราก็ได้อ่านเราก็ได้เห็นว่านิสัยมันเป็นยังไงวิธีการเล่นเป็นยังไงวิธีให้อาหารมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปดูในผ่าน เบิ่ม search หาข้อมูลได้ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีอะไรบอกถามพี่เขาได้นะคะ ส่วนน้ำมันนี้นะคะ ก็ได้สี อันนี้นะคะ ทุกคนถ้าใครอยากมานะคะก็มาที่ Dog Country นะคะ ถ้าใครอยากติดต่อก็เบอร์ 020570194 ค่ะ ตอนนี้นะริก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง NaliandToy แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย